ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 19 ตุลาคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ ยังคงเป็น เรื่องธรรมปฏิบัติแบบชาวพุทธไทยนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงตอนที่ 9 ตอนที่ 9 ซึ่งเป็นการนำเอา คำพูด และข้อเขียนคำพูดที่ท่านกอเขาสวนหลวงท่านได้บรรยายไว้นะครับ กอเขาสวนหลวงคือ ผู้ก่อตั้งสำนัก เขาสวนหลวงจังหวัดราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี เป็นสำนักสถานที่ปฏิบัติธรรมเขาสวนหลวง ซึ่ง มีผู้หญิงหรืออุบาสิกา ไปปฏิบัติธรรมกันอย่าง จำนวนมากนะครับ ผมก็ได้ เอาการบันทึกธรรมของ บันทึกการปฏิบัติธรรมของ อุบาสิกาหวยลังเฮงสวัสดิ์นะครับ มาพูดกับท่านผู้ฟังแล้ว แล้วก็ ต่อด้วยท่านกอเขาสวนหลวง พูดไว้ตอนหนึ่งแล้วนะครับท่านกอเขาสวนหลวงวันนี้ก็จะมาพูดต่อนะครับ และหลังจากนี้ก็ต่อด้วยแม่ชีปทุมวัน นะครับ เอาละครับ ท่านกอเขาสวนหลวงท่านได้พูดไว้ นะครับและมีคนถอดเป็นเทปบันทึกเสียงของท่าน ดังนี้นะครับ ท่านบอกว่า ต่อจากที่แล้วเนี่ยที่แล้วพูดไว้ว่า ท่านบอกว่านี่เรามาเล่นอยู่กับสังขารหลอกหลอกลวงลวงอะไรกันอยู่ซ้ำๆซากๆยังไม่เคยทะลุเข้าไปถึงด้านโน้น แล้วยังรู้ไม่ได้ว่า ลักษณะของจิต ที่ว่างจากตัวมันเองมีลักษณะเป็นอย่างไรแม้แต่สักขณะเดียวก็ควรจะรู้จักเสียก่อน เพราะว่าการรู้จักลักษณะของจิตที่หมดตัวตนตัวมันเองหรือหมดกิเลสหรือความอยากมีอยากเป็น ภายในตัวของมันเองเรียกว่าได้พบเข้ากับธรรมะแท้ๆล้วนๆ ต้องพยายามพบก่อนที่จะเน่าเข้าโลงไป เพราะว่าอะไรๆก็ไม่ประเสริฐเท่ากับสิ่งนี้ เท่าที่ เป็นธรรมล้วนๆไม่ได้มีตัวตน มีความเป็นอิสระ อยู่ในลักษณะของธรรมล้วนๆที่เป็นคำสมมุติ ว่าเป็นธรรมะเท่านั้นก็พอมันเป็นของมันมีอยู่แล้ว นี่หมายถึงว่าพุทธภาวะหรือพุทธะนะครับ ทุกคนก็มีอยู่แล้วหมายถึงอย่างนั้นเช่นเดียวกับคำสอนของชาวพุทธเซนนะครับ แต่ว่ายังมองเข้าไปไม่ถึง เพียงแต่ว่าใช้สายตามองให้รู้ในลักษณะนั้น หรือรู้ว่าลักษณะของจิตที่ว่างไม่ยึดมั่นถือมั่น หรือว่าจะมองออกมาในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ก็เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นี่เป็นความว่างไม่มีความหมายว่าดีชั่วตัวตนอะไรทั้งหมดควรจะให้ความรู้ชนิดนี้ เป็นเครื่อง อ่านออกอยู่เรื่อยหรือเป็นประจำทำให้มากขึ้น แม้จะกำลังพูดกำลังคิดหรือกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม แต่ว่าจิตมันกำลังมีความรู้อยู่อย่างนั้นมันมีการซาบซึ้งอยู่ในภาวะอย่างนั้น เป็นภาวะที่ปราศจากตัวตนโดยแท้จริงและมีแต่สภาพธรรม เท่านั้นที่ปรากฏอยู่นิรันดร์คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเกิด การตาย เรามักจะไม่ค่อยรู้เรื่องของนิพพานที่เป็นการดับทุกข์ดับกิเลส ภายในตัวเองกัน มีแต่จะตั้งความปรารถนาเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ตามกิเลสตัณหาอุปทาน ส่วนที่ไม่ต้องมีความปรารถนาอะไรทั้งหมดสิ่งนั้นก็ปรากฏมาให้รู้ ให้เห็นเองและมันจะไม่ง่ายกว่าที่เราจะไปตั้งความปรารถนาหรือปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันจะได้อะไร แม้จะเป็นการสร้างบารมีชนิดที่ไปปรารถนาเอาก็เป็นความเนิ่นช้า ทั้งที่มีอยู่กับเนื้อกับตัวกับจิตใจนี่ก็ยังไปปรารถนาเอาที่ไหนก็ไม่รู้แล้วอย่างนี้มันจะเป็นความโง่ของเราหรือเปล่า ทั้งที่มรรคผลนิพพานก็มีอยู่ในเนื้อกับตัวกับจิตกับใจเรานี่ นะครับ ผมขออธิบายสักนิดนะครับว่าที่ท่านกอเขาสุหลวงพูดนั้นเนี่ย ตรงกับจิตพุทธะ จิตหนึ่งจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะ ที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ แต่เถรวาทเขาไม่ใช้แบบนี้ไม่ใช้คำว่าจิตหนึ่งจิตเดิมแท้พุทธภาวะมีอยู่แล้วนะครับ เขาใช้คำว่าทุกอย่างอันนี้ที่ท่าน กอเขาสวนหลวงท่านพูดนั่นนะครับว่า เรามีอยู่หมดแล้วนะครับที่เราต้องการเนี่ยที่เราปรารถนาเนี่ยนะครับ เป็นความโง่ของเราเองที่เราไม่รู้ว่ามรรคผลนิพพานก็มีอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมรรคผลนิพพานก็คือจิตพุทธภาวะนั่นเองอ่ะ คือมรรคคือผลนิพพานนะครับมีอยู่หมดแล้ว แต่เราไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ แต่แล้วก็ปฏิเสธตามกันไปหมดปฏิเสธความดับทุกข์ดับกิเลสของตัวเองไปเสียอย่างน่าชื่นตาบานไปทั้งหมด แล้วจะเป็นการน่า อับอายหรือเปล่าในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าก็ได้รู้ข้อเท็จจริงตามแนวของพระพุทธเจ้าที่ทรงชี้เอาไว้ให้รู้ให้เห็น เพียงแต่ว่าเราไม่ได้นำมาพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงเท่านั้นเอง ในทางตรงกันข้ามถ้าเรามีดวงตาสำหรับมองเห็น ข้อเท็จจริงแล้ว ก็จะมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ปันนิพพานรอบข้าง จะเห็นแต่ความว่างจากตัวตนความว่างจากความสมมุติ หมายดีชั่วที่เราเคยตื่นเต้นเห่อเหิมเพิ่มเชื้อ แต่เดี๋ยวนี้มันหมดความหมายไปเสียแล้ว มันไม่ตื่นเต้นกับพวกวัตถุ อะไรต่ออะไรถึงแม้จะสร้างเรือบินไม่ได้แต่เราก็ไม่เห็นไปตื่นเต้น กับวิชาที่สร้างเรือบิน หรือเครื่องยนต์กลไกอะไรข้างนอกไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความไม่มีความปรารถนาเลย มีอยู่ที่จะต้องมีความกระตือรือร้นที่สุดที่จะดับทุกข์ดับกิเลส จนกระทั่งรู้แจ้งแทงตลอดเข้าไปภายในจิตที่ไปพบ เข้ากับสภาพธรรมล้วนๆที่ปราศจากการสมมุติบัญญัติหรือกำหนดหมาย ปราศจากความคิดปรุงแต่งโดยประการทั้งปวง เรามีความประสงค์อย่างนี้ ไม่ได้มีความประสงค์เป็นนักปราชญ์ผู้ฉลาดที่จะประดิษฐ์อะไรต่ออะไรในโลก ที่เป็นความล่อลวงหลอกหลอนเพื่อที่จะให้คนหลงไหลเพลิดเพลินเราไม่เอาเราไม่ศรัทธาเรามีศรัทธาเฉพาะสิ่งนั้น ที่จะต้องปฏิบัติ เพื่อสิ่งนี้อย่างเดียวเท่านั้นเองจึงต้องมีการพูดย้ำแล้วย้ำอีก เพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่มีอะไรที่จะเป็นของประเสริฐไปกว่าสิ่งนี้แล้ว ถึงพวกฝรั่งจะทำให้ไปอยู่โลกพระอังคารหรือบนสวรรค์ ชั้นไหนก็ไม่ปรารถนาที่จะไปเอาวิชาขึ้นสวรรค์แบบนั้น หรือจะพาไปจริงๆก็ไม่ไปขี้เกียจจะต้องไปเอาอะไรกันมันทุกข์ทั้งนั้น จะต้องตั้งหน้าตั้งตาดับทุกข์ดับกิเลสให้มันสิ้นเชิงไป มันวิเศษอยู่ตรงนี้มันประเสริฐอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่กับมันอย่างเงียบกริบอย่างนี้ไม่ต้องไปเอาอะไรมากมายไม่ต้องเห่อเหิมตื่นเต้นกับอะไรทั้งหมดเพียงเท่านั้นก็พอนอกจากนั้นเราหยุด หมด เรียกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา ที่จะไปทำอะไรไปเอาอะไรต่ออะไรมันไม่ใช่หน้าที่เสียแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นข้อปฏิบัติจึงเป็นสิ่งที่แน่นอน และหมดความสงสัย หรือว่าใครจะสมัครไปไหนก็ไปเถิดแต่ว่าฉันเองนะยอมโง่ที่จะต้อง พยายามอย่างนั้นเรื่อยไป จนกระทั่ง หมดลมหายใจหรือ ตลอดชีวิต แม้อย่างอื่นก็ไม่ต้องการทั้งหมด เพราะว่าสังขารร่างกายหรือว่าสังขารความปรุง ความคิดนี่มันมีอยู่อย่างนี้ จะต้องรู้จักใช้มันให้ได้ซึ่งเมื่อรู้จักแล้วก็จะมีประโยชน์เพื่อความดับทุกข์ดับกิเลสเท่านั้นเอง ไม่ได้ใช้เพียงใช้เงินใช้ทองหรือมีชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ต้องการไปใช้ไม่ไปใช้อย่างนั้นในฐานะที่ยังต้องใช้สังขารอยู่ ก็ใช้เพื่อ ปลุกกันเตือนกันให้ตื่นขึ้น อย่าบัวหลับไหลเลยเพราะว่า วันคืนมันล่วงไปล่วงไปมากแล้ว เพราะสังขารทั้งปวงก็เสื่อมสิ้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกแล้ว เราก็มารีบด่วนกันเรื่องนี้ดีกว่า ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีการปลดปล่อยอะไรออกไป จนกระทั่งให้จิตมันว่างมากกว่าวุ่น จะต้องรีบด่วนสักหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ด่วนอย่างนี้แล้วมันจะไปอ้อมค้อมเนิ่นช้า ถ้าเห็นผลได้อย่างนี้แล้วนั่นแหละการปฏิบัติจึงจะเกิดเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน เรื่อยไปจนตลอดชีวิตทีเดียวจะไม่มีการปฏิบัติอย่างอื่นเลยเป็นอันขาด และก็หมดความสงสัย ในแนวปฏิบัติ ในแนวทางปฏิบัติ ว่าไม่ปฏิบัติแนวทางที่จะต้องก่อเกิดกันใหม่หรือมีอะไรต่ออะไรที่ยึดมั่นถือมั่น ในความมีตัวเราของเราตัวเขาของเขา อะไรเหล่านี้มันโลกทุกข์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจะต้องมีการพิจารณาให้แจ่มแจ้งหรือว่าปรงตกลงไป ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนมันไม่น่าเอาและไม่น่าเป็นไม่ว่าจะทำอะไรทั้งหมด จะต้องทำชนิดที่ไม่ยึดถือมั่น นั่นแหละมันจึงจะเป็นทางที่ถูก มิฉะนั้นแล้วมันก็เป็นการยึดมั่นอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะทำบุญสุนทาน อะไรถ้าทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นจะได้ไปเกิดใหม่ ไปเสวยผลบุญอย่างนั้นอย่างนี้นั่นก็เป็นความเห็นผิดทั้งนั้น ผลของบุญบาปนั้นมีจริงเรียกว่าเป็นโลกธรรม ถ้าจะมีความปรารถนาอย่างนั้น มันก็เป็นความหลงไปอยากได้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งหมด ส่วนการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานนั้น ไม่ทำ กลับเห็นว่ามันไม่ได้ดีได้ดีอะไรที่แท้เป็นการได้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดแต่ไม่รู้จักกันไปเองรู้จักแค่วัตถุเข้าของอะไร หรือว่างเป็นตัวเป็นตนอะไรเท่านั้นนี่เป็นความหลงผิดกันไปแท้ๆสรุปว่าการฟัง ธรรมะหรือ พุทธ หรือพูดธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ให้จำแต่มันเป็นเรื่องให้รู้เข้าไปภายในจิตของเราเอง มันดีแท้ๆรู้เข้าไปในจิตของเราเดี๋ยวนี้ จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวจะรู้ลักษณะของจิตที่ไม่ยึดมั่น ถือมั่น กำลังว่างอยู่เดี๋ยวนี้ แม้แต่หูที่สัมผัสเสียงจิตก็ว่างหรือกำลังพูดถึงความว่างจิตก็ว่าง ถ้าใครต้องการรู้ธรรมะปัจจุบัน ทันทีเดี๋ยวนี้ก็รู้เข้าไปในจิตของตัวเองเดี๋ยวนี้ก็แล้วกัน ถ้าจิตอยู่ในลักษณะความสงบความว่างเฉพาะหน้าเดี๋ยวนี้ เมื่อเลิกไปแล้วก็ขอให้ประดับประคับประคองเอาไว้ให้ดีตาเห็นรูปหูฟังเสียง ก็ต้องมาควบคุมจิตว่างเอาไว้ก่อน อย่าเผลอไปรับสัมผัสกับอะไร ข้างนอกตาก็สักแต่ว่าเห็นรูปไปเฉยๆจิตก็ว่างหูฟังเสียงดีชั่ว จิตก็ว่างไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าทุกทวารทั้งหมด ทางอายตนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิต จะมีการสัมผัสอารมณ์อะไร ทำจิตนี้ให้ว่างเสียอย่างเดียวก็ไม่มีเรื่องราวอะไรถึงแม้ว่าจะมีการนอนก็นอนด้วย จิตว่าง หรือ ว่าการยืนเดินนั่งจิตก็ว่างอยู่แล้ว เวลานอนก็นอนด้วยจิตว่างอีกเหมือนกัน สรุปว่า ความรู้ว่าไม่มีตัวตนแจ่มชัดเมื่อใดก็จะพบกับสิ่งที่อยู่ภายในกับสิ่งที่ พ้นทุกข์ไม่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเป็นอมตะไม่มีการเกิดการตายซึ่งเมื่อเห็นความจริงแล้วจิตก็จะว่างไม่เกี่ยวเกาะอะไรแม้แต่ตัวจิตเอง ก็ไม่สำคัญว่าจิตหรือเป็นจิตหรือเป็นอะไรเห็นไหมครับที่คือไม่ยึดถือตัวเองว่าเป็นอะไรทั้งหมด เรียกว่า ว่างจากลักษณะและสภาวะนั่นเองนะครับคือว่างสี่อย่างว่างจากสภาวะสี่อย่างคือตัวตนเรียกว่าไร้อัตมะลักษณะ ไร้อัตมะลักษณะไร้ชีวลักษณะไร้สัตวลักษณะไร้บุคลลักษณะ ซึ่งมีอยู่แล้วในซึ่งพระสูตร ชื่อวัจรสูตรที่พระเจ้าทรงตรัส ท่ามกลางภิกษุ 1,210 รูปนั้นนะครับท่านก็ พูดไว้อย่างละเอียดถึง32ประการนะครับหาอ่านได้จากหนังสือของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ชื่อคัมภีร์อมตะหรือวัชรสูตรนะครับ เพราะฉะนั้น ขอสรุปว่า ความรู้ว่าไม่มีตัวตนแจ่มชัดเมื่อใดก็จะพบกับสิ่งที่อยู่ภายใน เป็นสิ่งพ้นทุกข์ไม่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเป็นอมตะไม่มีการเกิดการตายซึ่งเมื่อ เห็นความจริงแล้วจิตก็จะว่างไม่เกี่ยวเกาะ อะไร แม้แต่ตัวจิตเองก็ไม่สำคัญว่าเป็นจิตหรือเป็นอะไรคือไม่ยึดถือตัวเองว่าเป็นอะไรทั้งหมดจึงมีแต่สภาวะธรรมล้วนๆเท่านั้น ผู้ใดมองเห็นสภาวะธรรมล้วนๆอย่างแจ่มแจ้งย่อมเบื่อหน่าย ในการทุกข์ซ้ำๆซากๆเมื่อรู้ความจริงฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมตลอดแล้วจะเห็นผลประจักษ์ เฉพาะหน้าว่าสิ่งที่หลุดพ้นจากเหตุทุกข์จากทุกข์นั้นเป็น มีลูก นั้นมีอยู่อย่างชัดเจน โดยไม่ต้องพึ่ง ใครหรือเชื่อตามใครไม่ต้องถามใครอีกเพราะพระธรรม เป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนจริงๆ ผู้ที่มองเห็นความจริงด้านนี้แล้วก็จะขอยืนยันกับความว่างทั้งหมด ไม่ต้องถามใครอีกสิ่งที่หลุดพ้นทุกข์นั้นมีอยู่อย่างชัดเจน โดยไม่ต้องเชื่อตามใครไม่ต้องถามใครอีก เพราะพระธรรมเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนจริงๆผู้ที่มองเห็นความจริงด้านในแล้วก็จะยืนยันความจริงนี้ได้เสมอ นะครับเอาละครับถือว่าจบ คำพูดที่ท่านกเขาสวนหลวงท่านได้พูดไว้นะครับ จากนี้ผมก็จะมาพูด ถึงเรื่องของ ชาวพุทธเถรวาทอีกท่านหนึ่งคือแม่ชีปทุมวรรณนะครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึงแม่ชีก่อนที่จะนำเอา หลักคิดหลักธรรมคำสอนที่แม่ชีปทุมวรรณได้พูดไว้บรรยายไว้ ผมก็อยากจะขอ กล่าว เกริ่นนำก่อนดังนี้นะครับว่า จิตพุทธะหรือพุทธภาวะหรือสภาวะที่ชาวพุทธเถรวาทเรียกว่าจิตประภัสสรนั้นเป็นภาวะที่มีอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์มารดา ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เพิ่งมามีนะครับมีตั้งแต่อยู่ ยังไม่ลืมตาขึ้นดูโลกนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งจิตของเด็กเปรียบเสมือนความตระหนักรู้อย่างบริสุทธิ์แต่ในที่สุดก็ถูกความคิดปรุงแต่งของผู้ใหญ่ยัดเยียดให้เด็ก ส่งผลให้จิตของเด็กหลงผิดด้วยการยึดสิ่งสมมุติทั้งหลายว่าเป็นความจริงแท้หมายถึงธรรมชาติของจิตมนุษย์นั้นสมมุติว่ามีความบริสุทธิ์สะอาดสว่างสงบที่สมมุติเรียกว่ามีจิตประภัสสรแต่จิตประภัสสรนี้ถูกความมืดบอดหรืออวิชชาบดบังเช่นเดียวกับจิตพุทธะหรือพุทธภาวะ ถูกความคิดปรุงแต่งบดบังซึ่งเปรียบเสมือนจิตบริสุทธิ์ถูกบดบังด้วยจิตไม่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับ ตัวอย่างของจิตที่ไม่บริสุทธิ์ตามทัศนะของชาวพุทธเถรวาทเช่น จิตมีกิเลสตัณหาราคะ คือจิตของตนต้องการครอบครองนะครับ สิ่งที่ตนพึงพอใจและเมื่อสิ่งที่เราครอบครองสูญเสียไปหรือไม่สมหวัง ในการครอบครองสิ่งที่จิตปรารถนาจิตก็จะกระวนกระวายกลายเป็นความเศร้าหมองเป็นต้น แต่สำหรับจิตผู้ที่มีปัญญาญาณย่อมตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งและปรากฏการณ์ให้จิตรับรู้ ล้วนเป็นสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้นมาเองทั้งสิ้นแท้จริงแล้วบนโลกใบนี้ ไม่มีทั้งความมีและความไม่มีสรรพสิ่งนะครับ ไม่มีทั้งความมีและความไม่มีสรรพสิ่งนะครับ และปรากฏการณ์ใดๆแม้ปรากฏการณ์ของจิตเช่นจิตมีกิเลสจิตมีตัณหาหรือมีราคะจิตเศร้าหมองเป็นต้นก็ไม่ใช่ สิ่งที่มีหรือไม่มีกระนั้นสิ่งสรรพสิ่งมีหรือไม่มีเป็นหรือไม่เป็น เช่นนั้นเช่นนี้ก็ล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้นนะครับ ขอย้ำว่าจิตที่โง่เขลา ตามสมมุตินะครับไม่โง่เขลาจริงหรือจิตที่มีความมืดบอดทางปัญญาที่เรียกว่าอวิชชาตามสมมุตินี่เองนะครับ จึงทำให้มนุษย์มุ่งแต่แสวงหาสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม มาครอบครองเป็นเจ้าของเฉพาะอย่างยิ่งการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองและชื่อเสียงเกียรติยศมาครอบครองเป็นของตนตลอด ถึงแสวงหา ตลอดถึงแสวงหาธรรม ดาทุกข์ใจนะครับ ผู้มีปัญญาญาณย่อมตระหนักรู้ว่าไม่มีใครสามารถครอบครองอะไรได้เป็นแต่เพียงคำพูดหรือการใช้ภาษาเพียงสมมุติว่าครอบครองหรือตนเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้เพียงคำพูดนะครับเป็นเสมือนคำพูด เป็นเพียงคำพูดและความคิดว่าชีวิตเป็นของตนเองหรือตน ครอบครองเป็นเจ้าของชีวิตและเป็นเพียงคำพูดว่า ตนต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ มาครอบครอง แท้จริงแล้วชีวิตเป็นเรื่องธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติและปราศจากเจ้าของเช่นเดียวกับชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ และวัตถุสิ่งของมีคุณค่ามีคุณประโยชน์ที่ตนมุ่งหวังครอบครองหรือพยายามเป็นเจ้าของสรรพสิ่งทั้งรูปธรรมและนามธรรมนั้นไม่ใช่ได้มาหรือสูญเสียไปจริงตาม ความคิดและตามคำพูดหมายถึงไม่ได้เป็นเช่นนั้นเช่นหรือเช่นนี้ตามความคิดเห็นหรือตามคำพูดแต่อย่างใดครับ ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าการกระทำทางกายวาจาและใจเรียกว่ามโนกรรมวจีกรรมกายกรรม เหมือนมายาบุรุษหนึ่งไปวิ่งจับมายาบุรุษหนึ่งหรือเงาของบุรุษหนึ่ง ไล่ตะครุบเงาบุรุษหนึ่งเช่นเดียวกับการไล่ตะครุบความคิดปรุงแต่งของตนเอง ผลลัพธ์ก็คือเป็นการกระทำที่สูญเปล่าหรือบังเกิดผลเป็นโมฆะทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับก็ ทั้งหมดที่พูดมาก็อยากจะสรุปนะครับ เพื่อท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจว่า จิตของมนุษย์นั้นมีแต่วนเวียนอยู่ในวัฏจักรแห่งความคิดปรุงแต่งเรียกว่าวัฏสงสารกระทั่งเกิดความทุกข์ความสุขไม่จบสิ้นเฉพาะอย่างยิ่ง ตนคิดเอาเองว่าตนบังเกิดสุขทุกข์นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ตนลืมตาขึ้นดูโลกนะครับจวบจนถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิตคือวันที่สมมุติว่าสิ้นลมหายใจนั่นเองนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ถือว่าได้พูดถึง ครับ ท่านกอเขาสวนหลวงนะครับและจะพูดต่อไปที่ ตั้งใจไว้ก็คือ หลักธรรมคำคือ คำพูดคำสอนของ แม่ชีปทุมวันนะครับแม่ชีปทุมวัน เป็นผู้นำแม่ชีนะครับเป็นประธานสถาบันแม่ชีแห่งประเทศไทยนะครับ ในวันต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถือว่าได้จบ ของท่านเกากอเขาสวนหลวงกับอุบาสิกาห้วยลังนะครับ และผมก็ได้เกริ่นนำอารัมภบท ก่อนที่จะได้ไปฟัง ถ้อยคำหรือภาษาที่ท่าน แม่ชีปทุมวันนะครับประธาน แม่ชีปทุมวันเนี่ยเป็นก็เรียกว่าเป็นประธาน สถาบันแม่ชีแห่งประเทศไทยนะครับในวันพรุ่งนี้หรือในวันต่อไปถัดไปก็จะนำมาพูด นำมากล่าวเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง ว่า แม่ชีปทุมวันนั้นท่านมีความคิดเห็นเรียกว่ามีญาณทัศนะยังไงแบบไหนนะครับ เอาละครับ เช่นเคยครับท่านที่ต้องการ ที่จะ สนทนาหรือสอบถามข้อคิดเห็นนะครับ ไม่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องใดผมก็ยินดีที่จะไขข้อของใจให้แก่ท่านนะครับ โปรดติดต่อผมมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับผมก็ขอยุติ ไว้เพียงแค่นี้พรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ